สิ่งที่สำคัญในการปลูกกุหลาบไม่ได้มีเพียงแค่การรดน้ำพรวนดินหรือว่าใส่ปุ๋ยเท่านั้นนะคะ สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือการตัดแต่งค่ะ การตัดแต่งเป็นสิ่งที่จำเป็นมากสำหรับกุหลาบ ถ้าเกิดไม่ตัดต้นเขาก็จะไม่แตกกิ่งใหม่ให้เรานะ การตัดแต่งในเมืองไทยตอนนี้แบ่งออกเป็น 3 ประเภทค่ะ 1. การตัดเบา 2. การตัดปานกลาง และ 3. ตัดหนักค่ะ เราจะตัดอย่างไรตัดเมื่อไหร่ เดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังนะคะ ก่อนอื่น ก่อนที่เราจะไปตัดแต่งกิ่งใดๆก็ตามค่ะ กรรไกรต้องสะอาดชุบล้างแอลกอฮอล์ให้เรียบร้อย ลักษณะการตัดก็คือตัดเฉียงทำมุม 45 องศาลักษณะแบบนี้นะคะ การตัดเบา การตัดเบาอันนี้ก็คือการเล็มกิ่งที่เสียๆนะคะ กิ่งที่เป็นโรคกิ่งไดแบ็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้สามารถตัดได้ตลอดทั้งปี แล้วก็รวมไปถึงการตัดดอกที่โรยแล้วด้วยนะคะ เวลาดอกโรยแล้วเราก็จะตัด ส่วนตำแหน่งการตัดอะไรอย่างเงี้ยเราจะไม่ลงลึกนะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆไปย้อนดูคลิปเก่าๆค่ะ ที่เราเคยทำเอาไว้แล้วนะ จะสอน วิธีตัดแล้วก็ตำแหน่งในการตัดไว้อย่างละเอียดแล้วนะคะ การตัดปานกลาง การตัดปานกลางเนี่ยเราจะตัดเฉพาะเมื่อเวลาจำเป็นเท่านั้นค่ะ ก็คือเมื่อที่ช่วงพุ่มของเขาเนี่ยหนาเกินไปอะไรอย่างเงี้ยเราถึงจะตัดนะคะ พุ่มแน่นเกินไปมันจะทำให้มีโรคและแมลงเข้าไปสะสมนะคะ แล้วก็ใบอาจจะเหลืองร่วงเพราะว่าเป็นเชื้อราได้ค่ะ เราก็จะตัดแต่ง แต่การตัดแต่ง ลักษณะแบบนี้เราจะไม่เอาใบออกจนหมดต้นเหมือนการตัดหนักนะคะ เราแค่จะตัดให้เขา พุ่มเขา โปร่งขึ้นค่ะ กิ่งที่มันไขว้เข้าหาลำต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอาออก อันนี้คือการตัดปานกลางนะคะ ตัดได้ระหว่างปี เมื่อจำเป็นเท่านั้นค่ะ เราก็จะแค่ทำให้ตรงกลางบริเวณหัวกะโหลกเขาโปร่งๆเท่านั้นค่ะ
และสุดท้ายก็คือการตัดหนัก การตัดหนักหรือที่หลายๆคนเรียกว่าการบวชกุหลาบ การบวชกุหลาบก็คือการตัดแต่งลักษณะตัดลงมาครึ่งหนึ่งของความสูงต้นค่ะ ตัดแล้วก็ริดใบออกจนหมดต้น อันนี้เรียกว่าการตัดหนักนะคะ การตัดหนักเนี่ยค่อนข้างเสี่ยง ถ้าหากว่า เราตัดไม่ถูกที่ไม่ถูกเวลาต้นอ่อนแออาจจะทำให้ตายได้ค่ะ เพราะฉะนั้นการตัดแต่งแบบตัดหนักในเมืองไทยเราจะแบ่งเป็น2ช่วงก็คือ ช่วงแรก ปลายร้อน ปลายร้อนต่อด้วยต้นฝน นั่นก็คือช่วงเดือนพฤษภาถึงเดือนมิถุนาค่ะ แล้วก็ช่วงที่2ก็คือปลายฝนต้นฤดูหนาว ช่วงเดือน ตุลาคมถึงพฤศจิกายนนะคะ ช่วงนี้ตัดได้ ถ้าหากเราตัดในช่วงหน้าร้อน ตัดแต่งแบบตัดหนักเลยนะคะ ในช่วงหน้าร้อนอาจจะทำให้กุหลาบอ่อนแอ ไดแบ็ก แล้วก็ตายได้เลยค่ะ การตัดแต่งหลักๆก็จะมีแค่ประมาณนี้แหละค่ะ ไม่มีอะไรมากมาย ถ้าเพื่อนๆสงสัยหรือว่ามีข้อสอบถามอะไรสามารถสอบถามได้ที่ใต้คลิปเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ